สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง ก็คือแกงดอกแคใส่ไก่เนาะค่ะ ส่วนผสมของหนูก็จะมีดอกแคค่ะ ก็สิแก่แน่อ่อนแน่ผสมกันไปเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ใบหอมค่ะนะคะ ใบหอม แล้วก็ใบมะกรูด ผักอีตู่หรือใบแมงลักค่ะ แล้วไก่เป็นน่องเล็กนะคะพี่น้อง หนูเอามาสับเป็นชิ้นเป็นชิ้นค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือตะไคร้ค่ะ หอมแดง กระเทียม พริกแห้งนะคะพี่น้อง หนูจะโขลกพอหยาบๆนะคะ เพราะว่าหนูต้องการให้มันหยาบๆ บ่แม่นว่าตำบ่ละเอียดนะคะพี่น้อง คือตั้งใจตำแบบนี้อีหลีค่ะ มาค่ะ ทีนี้เรามาลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะ คือเก่าค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นค่ะ คั่วบักพริกให้หอมก่อนค่ะ เวลาหนูเฮ็ดกับข้าวอาหารอีสานบ้านเฮาหรืออิหยังก็ซ่างที่เกี่ยวกับพริกกับแกงซี้ หนูต้องเอามาคั่วก่อนค่ะพี่น้อง เพราะว่าเวลาเฮากินแล้วมันสิมีความหอมหอยในน้ำแกงเฮาเนาะค่ะ หนูจะบอกจั่งซี้ทุกคลิปเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าหนูเฮ็ดแล้วมันแซ่บค่ะ ก็เลยจะบอก เติมน้ำลงหน่อยนึงค่ะ แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆ เพราะว่าเฮาเป็นแกงอีสานเนาะค่ะ จะบ่มีน้ำมันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คั่วไปเรื่อยๆ จนกว่าสิหอมค่ะ เริ่มกลิ่นออกแล้วค่ะพี่น้อง เริ่มมีความหอมหวนๆ ค่ะ ทีนี้เราก็เติมไก่ลงไป นี่ค่ะ แล้วก็รวนไก่ให้สุกก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ให้หนังมันสุก ให้อิหยังสุกก่อน ค่อยเติมน้ำลงไปนะคะ เฮาเอาลงจั่งซี้แล้วก็เอาน้ำใส่เลยนะ มันจะมีความคาวของน้ำซุปนะคะ น้ำแกงที่เฮาซดนะ มันจะมีกลิ่นหน่อยๆนะคะ แต่ก็กลิ่นบ่หลายนะคะพี่น้อง แต่ว่ามันก็คาวค่ะ เอาให้ไก่สะดุ้งไฟก่อนเนาะ นี่ค่ะ พอไก่เริ่มสะดุ้งไฟเติมน้ำลงไปเลยค่ะ เอาละค่ะ เพราะว่าหนูมีดอกแคบ่หลายเนาะค่ะพี่น้อง หนูก็เลยจะใส่น้ำประมาณนี้ค่ะ รอให้น้ำเดือดสักคราวหนึ่งค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะพี่น้อง ใส่ใบมะกรูดลงไป ใบมะกรูดนี่ก็บ่จำเป็นต้องใส่ทุกคนนะคะพี่น้อง ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่นะคะ หรือว่าผู้ใดบ่มีค่ะ เพราะว่าหนูอยู่กรุงเทพฯนี่ใบมะกรูดก็ต้องซื้อนะคะพี่น้อง อยู่บ้านเฮานะ แล้วก็จะเติมผงปรุงรสค่ะ เติมไป 1 ช้อน นี่ความแซ่บความนัวค่ะ เคล็ดลับความแซ่บของหนูค่ะ ตามด้วยชูรส มื้อนี้เฮ็ดอาหารอีสานค่ะ ใส่ชูรสลงไปหน่อยหนึ่งค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้านัว ซื้อสำเร็จรูปค่ะพี่น้อง บ่มียี่ห้อตายโตค่ะ ของอีหยังที่พวกหนูกินค่ะ บ่ว่าจะเป็นวุ้นเส้น ปลากระป๋อง หรือว่าอีหยังกะซ่าง หรือว่าน้ำปลาร้าคือกันค่ะ อันใดลดราคาค่ะพี่น้อง ค่อยซื้อนะคะ จะบ่เน้นความแซ่บ ความแซ่บนี่เอาที่ฝีมือเจ้าของค่ะ แล้วก็หนูจะใส่เกลือลงนิดหน่อย จะบ่ใส่น้ำปลาเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ ปลายช้อนเด้อค่ะ เพราะว่าเฮาใส่ทั้งผงปรุงรสทั้งปลาร้านะคะ พี่น้อง กลิ่นตีจมูกหนูหวนๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้สิก็ช้อนออกก็ได้นะคะพี่น้อง ช้อนฟองออก หอมหวนหวนค่ะ กลิ่นเครื่องแกง กลิ่นบักพริก กลิ่นใบบักกูดค่ะพี่น้อง ตีจมูกหนูหวนๆ เลย เอาละค่ะ พอไก่เริ่มสุกค่ะ เฮาก็ใส่ดอกแคลงไป ใส่ดอกแคลงไปเลย พี่น้องสิว่าคือต้มแป๊บเดียวคือได้ใส่แล้ว อันนี้คือหนูต้มโดนแล้วเด้อค่ะพี่น้อง แต่หนูบ่ได้ให้เบิ่งแบบตลอดเวลานะคะ เพราะว่าหนูย้านคลิปมันยาวค่ะ หนูก็สต็อปไว้ค่ะพี่น้อง แล้วก็เปื่อยอีหลีก็ค่อยมาเติมดอกแคค่ะ นี่ค่ะ ใส่ดอกแคลงไปเลย โดนแล้วที่หนูบ่ได้แกงดอกแคสินะคะพี่น้อง เพราะว่าแกงแล้วมันหลายก็บ่มีคนกินเนาะค่ะ ก็มันก็เบื่อ เพราะว่ามันกินแต่ดอกแคหลายก็เบื่อเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็เลยบ่ค่อยแกงปานใด แกงส้มก็แกงบ่ได้ค่ะพี่น้อง บ่มีน้ำพริกแกงส้ม อีกอย่างหนึ่งหนูตำน้ำพริกแกงส้มบ่เป็นค่ะ หนูจะบอกว่าดอกแคนี่นะคะพี่น้อง ผู้ใดมักลวกกินกับตำบักหุ่งก็แซ่บนะคะพี่น้อง แต่หนูนี่มักสดๆ จั่งซี้เลย กินกับตำบักหุ่งมันแซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง มันจะออก ค่ะ ผู้ใดกินแบบ กินมะระ กินอีหยังจั่งซี้ สิกินดอกแคสดเป็น มันจะออกขม แต่บ่ได้ขมพอมะระเลยค่ะพี่น้อง ขมเฟื่อนๆ นิดๆ ค่ะ เฮาบ่ได้เกสรจั่งซี้ออก หอมหวนๆ ค่ะ หนูจะเอาดอกแคที่เปื่อยแน่นะคะพี่น้อง เพราะว่ามีแต่ผู้เฒ่าบ่มีแข้วค่ะ บ่มีฟันค่ะพี่น้อง ก็เลยจะเอาให้มันสุกแน่นิดนึง แต่ว่าให้ลำพังหนูกินเองคนเดียวนี่ ส่ำนี้กำลังพอดีค่ะพี่น้อง ดอกแคส่ำนี้ เพราะว่าไปเฮ็ดจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง มันจะมีความขมเฟื่อนๆ นิดๆ เด้ค่ะ สำหรับคนที่ต้มดอกแคบ่สุกคือหนูเนี่ย แต่ว่าเฮาอยากสุกเลยก็คือเอาแบบเละเลยค่ะพี่น้อง แต่เฮ็ดจั่งซี้มันจะเฟื่อนๆ เนาะค่ะ แต่หนูชอบจั่งซั้นค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวหนูขอชิมรสสักหน่อยหนึ่งค่ะ หนูอาจจะบ่ได้ตักใส่ถ้วยใส่ชามให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันกระทะใหญ่หม้อใหญ่ อาจจะให้เบิ่งจั่งซี้เลยค่ะ เบิ่งวิธีทำแล้วก็เบิ่งความสำเร็จแบบจั่งซี้เลยค่ะ อร่อย อร่อยจริงๆ ค่ะพี่น้อง มันจะหอมปลาร้านิดๆ แล้วก็ในน้ำซุปนี่ด้วยค่ะพี่น้อง ที่หนูบอกว่าให้คั่วพริกก่อนนะคะ นี่ค่ะ น้ำซุปจั่งซี้ เวลาเฮาซดเข้าไปสิบ่มีกลิ่นคาวของไก่ของอิหยังเลยค่ะ มันจะมีความหอมของหอมกระเทียม ตะไคร้ที่เฮาคั่วไว้ค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็เอาไก่ใส่ลงไปนี่ก็รวนให้มันพอสะดุ้งไฟให้มันสุกก่อนค่อยใส่น้ำค่ะพี่น้อง รับรองว่าน้ำซุปเฮาสิแซ่บ น้ำแกงจืดนะ น้ำแกงเฮานี่แหละค่ะ เพราะว่าเวลาเฮาซดแล้วค่ะ เฮาเฮ็ดแบบสดๆ เลยมันจะคาว มีกลิ่นคาวนิดๆ ค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้ปิดท้ายด้วยใบแมงลักกับใบหอมค่ะ ใส่ลงไปเลย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้อง แกงดอกแคใส่ไก่เนาะค่ะ ง่ายๆ บ้านๆ สไตล์หนูค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคะพี่น้อง ขอบคุณกำลังใจที่ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ทั้งสองช่องทางค่ะ ที่เข้ามาเว้านัวหัวม่วนด้วยกันเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามาแกงดอกแคใส่ไก่ เดี๋ยวหนูสิให้เบิ่งใกล้ๆ ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง สีสันหน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ กำลังเดือดๆ ร้อนๆ ค่ะ น่ากินมากๆ เลยค่ะพี่น้อง มาค่ะ ทีนี้มากินข้าวด้วยกันแซ่บๆ จ้า